สำหรับญาติโยมที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคล หรือว่า จระเข้มัจฉา
ครับนี้อันนี้สององค์สุดท้ายแล้วนะครับองค์สุดท้าย
นี้เป็นพิจารณาวัตถุ วัตถุมงคล
คนละองค์คนละอัน สาธุ สาธุ ถ้าท่านใดมีข้าวของที่จะมาถวายพระคุณเจ้าก็ ยกมาเลย ยกกันมาเลยนะครับ ทางสายบางจากนะครับน้องที่แจกวัตถุมงคลนะครับ อ่าขอเชิญมารับกันได้เลยนะครับ
วัตถุมงคลเสร็จแล้วก็ให้นายกกล่าวคำถวายภัตตาหาร เดี๋ยวพระฉันเสร็จก็จะ อนุโมทนาให้แก่ญาติโยม ยะถาสัพพีต่อไป